คิง เพาเวอร์ ฉลองครบรอบ สามสิบสี่ ปีจัดแคมเปญ thirty-fourth Anniversary Delight and Surprise ช็อปวนไปเป็นไปได้ไม่รู้จบ พร้อมเซอร์ไพรส์มอบความสุขด้วยโปรเจกต์เพลงพิเศษ อยากรู้จักไม่รู้จบ โดย The Possibility Maker ของ King Power ทั้ง สิบ คน เจฟ ซาเตอร์ เจเลอร์ ต้าเหนิง และ โฟร์อีฟ ต้อนรับการเดินทางครั้งใหม่กับโปรโมชั่นที่พร้อมแจกหนัก มอบส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นรับของรางวัลสุดยิ่งใหญ่ รถยนต์ไฟฟ้า Lexus อาร์ แซด สี่ห้าศูนย์ อี และลุ้นของรางวัลอื่นๆ รวมถึงกิจกรรมจัดเต็มอีกมากมาย พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่ King Power รางน้ำ พัทยา ภูเก็ต ศรีวารี
ค่ะก็งานวันนี้นะคะ ครบรอบ King Power สามสิบสี่ ปีเนาะก็ก่อนอื่นเลย Happy Birthday นะคะ King Power เรียกได้ว่า
Birthday ค่ะ
พวกเราก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทาง King Power ที่ทำให้มีโปรเจกต์ดีๆ เรียกว่าเป็นการรวมตัวของเอ่อ
พี่ๆในวงก
ใช่พี่ในวง
เออ
าร
การรวมตัว Possibility Makers นั่นเองนะคะ ก็ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะก็คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิม แฟนๆของพวกเรารวมถึงแฟนๆของพี่ๆทุกๆท่านด้วยก็ขอบคุณมากๆที่สนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะคะ <laughs> ก็มีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่าความพิเศษวันนี้ก็คือเพราะมันมีเพลงอยากรู้จักไม่รู้จบด้วย
ใช
เป็นเพลงขอ่งแบบพวกเราทั้งสิบคน ก็โชว์ที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ ก็จริงๆก็ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้ร้องเพลงกับพี่ๆเขาทั้งสามคนนะคะ คือทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เออเหมือนพี่เจฟจะมีส่วนร่วมในการร่วมแต่งเพลงนี้ด้วยใช่
ใช่ produce อะไร
ก็คือพี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ
ก็นะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าแบบแบรนด์นงแบรนด์เนมหรือว่าระหว่างเดินเนี่ยหิวนะคะ ก็สามารถหาอะไรกินได้บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวเพราะทุกอย่างเป็นไปได้ที่ King Power ค่ะ
อ่า
เก่งว่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่ในงาน Delight and Surprise นะครับผมครบรอบ สามสิบสี่ ปี King Power นะครับผมก็วันนี้ก็มีกิจกรรมมากมาย
Power ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเราสองคน
ครับ
แล้วก็น้องๆ โฟร์อีฟ แล้วก็พี่เจฟด้วยครับผมวันนี้ก็มา
เจ็บ ใช่
celebrate กันในอาฐานะที่ครบรอบ สามสิบสี่ ปี King Power ครับผม
ครับ ใช่ค่ะชื่อเพลงว่าอยากรู้จักไม่รู้จบค่ะเป็นการเอ่อ collaborate ของพวกเราทั้งสิบคนค่ะครั้งแรก
ครั้งแรก ครับผม ตอนนี้ก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งแล้วก็อ่า YouTube Channel King Power ครับอ่าเพลงนี้เป็นพี่เจฟครับ
พี่เจฟค่ะ พี่เจฟเขียน พี่เจฟ produce ค่ะ
เป็นไงบ้างเนื้อเพลง
ก็เนื้อเพลงก็พูดถึง
น่ารักเลย
<coughs> อืมเรื่องราวความเป็นไปได้ที่มันไม่ไม่รู้จบอะไรเงี้ยครับซึ่งในในตัวเนื้อเพลงมันก็จะพูดถึงความรักที่มันแบบเออมันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบเราจะอยู่ด้วยกันเราจะได้รักกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะคนมาช็อป
ค่ะ ก็ตอนนี้ใครที่มี flight บินนะคะ จนถึงสิ้นปีก็เชิญชวนช็อปที่ Duty Free ของ King Power ค่ะ เพราะว่าจะได้ลุ้นรถฟรีเอ่อได้ลุ้นรางวัลเป็นรถ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินฟรีค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก King Power นะคะ ก็เชิญเลยค่ะ เพราะว่าสิทธิพิเศษเนี่ยมีรออีกมากมายเลยค่ะ
ครับผม
ก็เอ่อเป็นงาน Happy Birthday นะฮะของ King Power นะครับผมก็เป็นงานที่เรียกว่าได้แจมกับศิลปินหลายท่านมาก อย่างเช่นแบบ โฟร์ อีฟ แล้วก็ เจ เจ หนึ่ง นะก็สนุกมากแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าหลายสีสันมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นสดเพลงเอ่อเป็นเป็นไปได้ไหมครับผมของของ King Power ครับผม ก็ดีครับ enjoy มากวันนี้เป็นวันที่ enjoy มากๆ แล้วก็เอ่อแฟนๆทุกคนก็ต่อให้บางคนยังร้องไม่เป็นนะ แต่ก็พยายามเราพยายามเราเห็นความพยายามตรงนั้นอยู่ฮะ